สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมชิโนสุเกะไม่ใช่นะครับ วันนี้อยู่กับผมบ๊อบนะครับใน Image Head Channel นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับเป็นกล่องสุ่มนะครับอ่าหรือว่า Buy Box นั่นเองของค่าย Re-Ment นะครับอ่านี่ตรงนี้ Re-Ment ก็เคยรีวิวไปแล้วนะเป็นงานอะไรนะ ตอนนั้นเป็นลูกแก้วของโปเกมอนใช่ไหมแต่คลิปนานแล้วแหละนะครับ Re-Ment ก็เป็นค่ายจากทางญี่ปุ่นนะครับ อ่าเป็นค่ายของเล่นนะครับของทางญี่ปุ่นนี่ก่อตั้งแต่ปีไหนเนี่ย หนึ่งเก้าเก้าหกเลยนะ นะครับก็อยู่มานานแล้ว ตัวนี้ก็เป็นกล่องสุ่มจากเรื่อง Chinjung นั่นเองนะครับ มีทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะครับ มาในธีมของโรงหนังนะครับ ก็จะเป็นเก้าอี้โรงหนังเห็นไหมเป็นแบบนั่งสองชั้นนะครับ ก็มีทั้งหมด หก ตัวนั่นเองนะ นี่ครบแก๊งเลยนะครับ แต่ที่พิเศษคือเหมือนจะได้ฉากมาด้วยมั้งเนี่ยเป็นฉากกระดาษแล้วก็พับพับตัวกล่องใช่ปะให้กลายเป็นโรงหนังก็เนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นตามรอยปะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหนังหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองแกะมา unbox ดูแล้วกันนะครับ เนี่ยมันลูกเดียวกันใช่ปะ ลูกเดียวอ่ะไม่ใช่อ๋ออยู่นี่อยู่นี่นะครับ ก็ราคาที่ได้มา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ทั้งกล่องอะนะทั้งหกตัวเลยอ่ะโอเค รอบๆกล่องนะครับ ประมาณนี้รอบๆกล่อง ด้านล่าง อ่านี่อ่ะมีให้มีให้ดูว่าได้อะไรบ้างแต่ละตัวก็จะมี prop มาด้วยนะเนี่ยมีแบบเป็นแก้วน้ำเป็นขวดนมนะครับ หรือว่าเป็นหนังป๊อปคอร์นอะไรแบบนี้ โอเคมา unbox กันเลยแล้วกันนะครับ อืมอันนี้น่าจะเป็นฉาก เป็นฉากหรือเปล่า นี่ มีทั้งหมดหกกล่องแบบนี้นะครับ มาเราจะมาเปิดสุ่มกันทีละกล่องแล้วกันนะ แต่ว่าน่าจะเป็นมันเขียนว่า complete set ก็น่าจะได้ครบนะครับ ผมว่าเซตนี้อาจจะไม่มี secret นะ นี่อ่ะกล่อง ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามา unbox ทีละกล่องแล้วกันนะ ว่าได้ตัวไหนก่อน ผมขอเดาว่าตัวแรกผมจะได้ เนเน่จัง ได้ไหม หนึ่งในหกจะทายถูกบ้างหรือเปล่า อ้าว โอ้โห มีตรงนี้เองเนาะ หนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้โหได้ฮิมาวารินะครับฮิมาวาริ อ่า นี่งานก็จะประมาณนี้นะครับ นี่มีพ็อปเป็นขวดนมนะครับ นั่งกอดชิโร่ด้วย เอาหมาเข้ามาลงหนังได้ไง <laughs> นี่แบบนี้ เดี๋ยวจะแกะให้ดูแล้วกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้สุ่มทุกตัวนะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาในคลิปนะครับ ก็จะอาจจะแกะทีเดียวแล้วก็ให้ดูเลยว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าอันนี้มันมันไม่มีตัวรับไง ก็เลยไม่ต้องมาลุ้นอะไรกันเท่าไหร่นะครับ อ่ะให้ดู รูปทรงของเบาะก่อนแล้วกัน อันนี้อะไรเนี่ย คาบอะไรเนี่ย นี่นะครับเบาะเป็นเบาะสีแดงแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำสองข้าง ด้านล่างเป็นแบบนี้ นะเผื่อเจอของบงของปลอมอะไรนะอันนี้ของแท้นะครับเนี่ยเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตัวโมเดลก็จะตัวเล็กมากนี่เป็นฮิมาโอริกับชิโร่นะครับ นั่งกอดกัน ชิโร่เหมือนจะพิงนี่ปะ พิงแท่นวางปะเออใช่เนี่ยเพราะทรงมันเหมือนพิงแท่นวางมือ อ่ะแล้วก็ ขวดน้ำ baby เอ้ยขวดนมไม่ขวดน้ำ นี่แบบนี้ เวลานั่งมันก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่มันจะพอดีเลย นี่ครับเออน่ารักดีนะ แล้วก็ขวดนมวางนี้ก็ได้ปะ เออวางนี้ได้ แหมน่ารักไหมน่ารักไหม นะครับตัวแรกผ่านไปโอเคเดี๋ยวแกะทีเดียวเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ จัดไปครับ อ่ะแกะออกมาหมดแล้วนะครับ ยังไม่ได้ตัดนี่นะจะได้รู้ว่าตัวไหนมันได้อะไรมาบ้างอ่ะอันนี้ของ Chinjung นะครับ ก็จะได้เป็นนี่นะครับเป็นถังป๊อปคอร์นรูปไอ ตัวหมูลืมแล้วชื่ออะไรที่มันเป็น อยู่ในเรื่องหน้ากากแอคชั่นปะเนี่ยเป็นเป็นหมูนะครับแล้วก็มีป๊อปคอร์นมาให้ด้วยนะเปิดฝาได้ด้วยปิดได้ด้วยนะครับ ของ Chinjung ก็นั่งท่านี้แบบโอ้ดีใจมากดูหนังอยู่ แล้วก็เป็นคาซาม่าคุงนะครับ คาซาม่าคุงก็จะมีเป็นนั่งท่านี้ นั่งเรียบร้อยหน่อยนะคุณหนูคนนี้แล้วก็จะมีเป็นถาดอาหารเด็กครับกับแซนด์วิชฮอทดอกอ่ะ ในถาดนะเป็นลายด้วยนะมีลายเหมือนแบบหน้ากากแอคชั่นด้วยนี่ เห็นไหมครับปั๊มนูนขึ้นมาแล้วก็อันนี้วางไปได้แล้วก็ตรงนี้มันจะเสียบกับที่วางแก้วน้ำพอดีแต่ตอนประกอบทีหลังเดี๋ยวจะให้ดูนะ อ่ะตัวนี้ มาซาโอะคุงนะครับก็จะเป็น เป็นแก้วน้ำแต่ว่าเขาไม่ไม่มีลายมาให้เป็นสติกเกอร์มาให้เราแปะก็เพิ่มลูกเล่นในการเล่นนิดนึงเนี่ยเป็นเป็นสติกเกอร์ลาย Chinjung นะเขียนว่าคาซึคาเบะซีนีมานะครับก็เป็นเมืองที่ Chinjung อยู่น่าจะเอามาพันรอบแก้วอันนี้แหละผมว่านะ อ่าท่าทางแบบแต่ <laughs> ปกติมันเป็นเด็กหงอนะทำไมหน้านี้มันดูแบบจริงจังนะหน้าเจ้าเล่ห์มากนะครับ แล้วก็โบจังครับโบจังก็จะเป็นถาดอาหารเหมือนกันอ่าแต่ว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ อ๋อแต่ว่าเป็นถังป๊อปคอร์นไม่ได้ฮอทดอกมา แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นลายเป็นลายช็อกโกบีใช่ป่ะเนี่ยเออตัวในช็อกโกบีเอามาแปะกับถังป๊อปคอร์นนี่เขาให้ถังป๊อปคอร์นมาอันนี้นะครับ อ่านั่งกอดอกแบบตั้งใจดูมาก แล้วสุดท้ายก็จะเป็นเนเน่จังเนเน่จังก็จะแถมเป็นอ้าวเป็นกระจกซะงั้น หรือว่าพัดหรือว่าอะไรแบบอะไรเป็นพัดเชียร์หรือเปล่าประมาณนี้แล้วก็เป็นสติกเกอร์มาให้เราติดเขียนว่าอะไรอ่ะ อุชิวะนี่อะไรสักอย่างมันอ่านไม่ออกนะเพราะว่าเป็นคันจิ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวแกะแล้วประกอบให้ดูอีกทีนะครับ เออลืมไปแต่แต่แต่ละกล่องวันนี้ใบปิดมาให้ด้วยนะ นี่ใบปิดอ่าสมมติอันนี้เป็นของเนี่ยมาซาโอะใช่ปะชื่อมาซาโอะวะลืม เนี่ยก็จะให้ใบปิดมาของแต่ละคน ก็จะมีอะไรไม่รู้อะเหมือนให้ตัดอันนี้มาแปะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เนี่ยเป็นฉากอาจจะเป็นฉากเล็กๆที่อันนี้หรือว่าอันนี้เอามาทำเป็นทีวีเหรอหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยมันเหมือนมันให้ตัดปะได้อะนะครับของแต่ละคนก็จะได้ลายที่แตกต่างกันอะสมมติอันนี้เป็นของใครอันนี้เป็นของเนเน่ใช่ไหมก็จะมีแบบนี้ จะมีบอกมือเบอร์บอกนะเบอร์สามก็คือเนเน่อะไรแบบเนี้ยเนี่ยนะครับแล้วก็ มีข้างในแบบนี้แล้วก็ลายด้านด้านหลังอ่ะคือมันฉากอ่ะก็จะไม่เหมือนกัน นะครับอ่ะ เดี๋ยวให้ดูของทุกคนเลยแล้วกัน อันนี้ของใคร อันนี้ของฮิมาริ เบอร์หกนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็เป็นฉากอ่าเป็นเหมือนอารมณ์โปสเตอร์เล็กๆอ่ะนะครับ อันนี้ของ คาซาม่าคุง หรือมาซาโอะคุงจำชื่อไม่ได้ลืมสลับกันไปหมดแล้วเนี่ย อ่านไม่ออกเลยเดียวอ๋อคาซาม่านี่คาซาม่าคุงเขียนอยู่ภาษาอังกฤษ เบอร์สอง นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้อะไรทำไมไม่เหมือนกันนะ นี่ เราแปลญี่ปุ่นไม่ออกดิเขาให้ตัดทำอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย ส่วนของอันนี้เป็น เป็นของใครเป็นอ่าเป็นโบจังนะครับ แบบนี้ข้างในนะ ด้านหลังเป็นฉากรูปนี้นะครับ อันนี้อันสุดท้าย ของพระเอกของเรา ชินจังนั่นเองนี่ เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ นี่นะครับโอเคมาเดี๋ยวประกอบให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับแปะสติกเกอร์แล้วนะ ตัวสุดท้ายพอดีนี่ที่เหลือก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แต่คือของเนเน่จังเนี่ย มันจะเป็นที่เสียบตรงมือแล้วรูมันเล็กมากแต่ตรงเดือยมันใหญ่นะครับผมใช้คัตเตอร์คว้านมาเมื่อกี้ก็เลยเสียบลงไปได้นะครับ อ่ะโดยรวมแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะหยิบให้ดูทีละตัวแล้วกันนะแต่คือผมได้ข้อเสียมาแล้วเบาะมันลื่นมากนะครับ ทำให้แบบต้องจับดีๆไม่งั้นแบบคือร่วงอ่ะมันจะไหลมันจะแบบไม่อยู่ไม่นิ่งนั่นเองนะครับมันจะแบบ ไม่แน่นนั่นเองอ่ะนี่ขาชินจังก็โผล่นิดนึงด้วยเห็นป่ะของผมอ่ะ <laughs> มันเดือยไม่แน่นนะครับอ่านี่เป็นถังป๊อปคอร์นนะแล้วก็ติดหูหิ้วเองนะครับแล้วก็มีป๊อปคอร์นอยู่ด้านในด้วย ค่อยๆจับเลยอ่าโบจังนะครับก็แบบนี้เห็นไหมมันลื่นเห็นไหมเนี่ยถังป๊อปคอร์นอะไรแล้วก็แปะสติกเกอร์เองนะครับแล้วก็ถาดมาเสียบไว้ เราจะย้ายไปไว้ฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะอ่านี่ นะครับไอ้หัวเขาปั้นนะครับตรงนี้ก็แปะเองนะเนี่ยสติกเกอร์นะครับก็เอามาแปะเองเป็นลายชินจังนั่นเอง อ่ะ ต่อไปนะครับจะลองเอากล่องเนี่ยที่เขาบอกว่าตัดเป็น โรงหนังได้เดี๋ยวจะลองดูว่าต้องใช้กาวใช้อะไรไหมหรือว่าเสียบแล้วอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันว่าประกอบยากไหมนะครับมาเดี๋ยวลองประกอบก่อนเลยแล้วกันครับ อ่ะตัดประกอบแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้ คือตัดมาทุกส่วนเลยของของกล่องมันนะครับ แล้วเขาก็จะมีเนี่ยรูปเนี้ยใช่ไหมเราสามารถสอดได้นะ เหมือนจะแบบเปลี่ยนฉากหนังอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย จริงๆอันเนี้ยเขาเขาให้เราติดกาว เนี่ย ติดกาวเพื่อเหมือนเป็นกรอบรูปอะเป็นยันไว้นะครับ ผมยังไม่ได้ติดไงมันก็เลยไหลก็เลยเอากล่องมายันไว้ก่อนแบบนี้นะครับ ว่าจะอยู่ประมาณนี้ อันนี้หันหน้ามาทางนี้นะให้ดู แล้วก็รูปอะมันก็จะเป็นสอดได้นะครับ ด้านหลังแบบนี้ นี่สอดเข้าสอดออกเห็นไหมก็จะเปลี่ยนเรื่องอะไรอยากเปลี่ยนเรื่องแล้วก็เสียบ อ่า แบบนี้เข้าไป มันก็จะอยู่ อ่ะเห็นไหมตรงข้างๆเขามีบอกด้วยนะครับ ว่าภาคนี้มาตอนไหนอ่าเนี้ยสมมติภาคนี้ใช่ไหมก็เป็นรูปแบบตอนปีสองพันนะครับ อันนี้ก็เป็นปีสองพันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยเห็นไหมแต่อันเนี้ยเก่ามากเลยนะ อันนี้แบบหนึ่งเก้าเก้าหกเลยนะครับเก่ามากเลยครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวปิดท้ายคลิปด้วยการถ่ายรูปหลายๆมุมให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะจริงๆมันต้องหาอะไรมาลองด้วยเหมือนเป็นหาแท่นอะคริลิกเล็กๆอะมาลองเพื่อให้แถวหลังมันยกสูงขึ้นแล้วมันจะสวยกว่านี้นะครับอ่ะยังไงก็ต้องฝากติดตามช่อง Image Head Channel ด้วยนะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ หรือว่าใครอยากจะสอบถามพูดคุยกันมากขึ้นนะครับ มีเพจใน Facebook นะครับ ชื่อว่า Image Head Channel เหมือนกัน ก็เข้ามาถามได้ มันจะตอบแชทกันง่ายกว่าเนาะนะครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่งเป็นเพจอ่าไว้ขายโมเดลนะครับ ก็คือ Image Head Store นั่นเอง ก็ลงขายแบบอย่างเงี้ยแหละ บางทีตัวไหนซื้อมารีวิว แล้วก็ปล่อยบ้างก็จะขายในเพจนั้นนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ลากันไปด้วยภาพแต่เดี๋ยวจะถ่ายเรียงๆตัวมาให้ดูก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยๆถ่ายภาพรวมมาให้ทีนะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย